โยโยโยบายบังตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางนะครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับจริงๆฟุตบอลเยอะมากครับแต่ว่าบิ๊กแมตช์ผมเลือกเอาเกมเวลาห้าทุ่มครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก่อนเกมเนี่ยมีแต้มเท่ากันเลยครับดอร์ทมุนด์มีสิบห้าแต้มจากการชนะห้าแพ้สามเกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้โคโลนมา สองสาม นะครับแต่ว่าไปแก้ตัวในแชมเปี้ยนส์ลีกครับบุกไปถล่มเซบีย่าถึงสเปนมาสี่ประตูต่อหนึ่งแต่ว่าปัญหาของดอร์ทมุนด์คือตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับมัตฮุมเมลมามูดาฮูดมาโกรอยส์ครับเจวานี่เลน่าแถมตัวใหม่อย่างเซบาสเตียนอัลแลก็ยังลงเล่นไม่ได้นะครับดังนั้นตัวหลักๆจะเป็นเอมเรชานจูดเบลลิงแฮมครับแนวรุกจูเลียนบลันต์คาริมอเดเยมี่นะครับแล้วก็มีทั้งทอกองอาซาหรือแม้กระทั่งกองหน้าอย่างยูซูฟามูโกโก้นะครับเป็นตัวหลักในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็มีสิบห้าคะแนนครับจากการชนะสี่เสมอสามแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะเลเวอร์คูเซ่นมาขออภัยถล่มเลเวอร์มา สี่ศูนย์ นะครับล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดบ้านถล่มวิตอเรียเพลเซนมา ห้าศูนย์ ครับแต่ว่าปัญหาคือสองตัวหลักนะครับโจชัวกิมมิชกับโทมัสมุลเลอร์น่าจะยังลงเล่นไม่ได้นะครับดังนั้นแดนกลางจะเป็นไรอันกราเวนเบชที่ลงเล่นแทนนะครับจับคู่กับเลออนโกเลสกาส่วนแนวรุกเนี่ยมีพวกตัวเร็วๆทั้งนั้นครับจามามูเซียร่าเลรอยซาเดซาดิโอมาเน่ซาร์กานาบีเป็นตัวเลือกนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบาเยิร์นชนะไปกลับเกมในบ้าน สามหนึ่ง เกมเยือนบาเยิร์นบุกชนะ สามสอง ครับคู่นี้ก่อนเกมแน่นอนเขายกให้บาเยิร์นบุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆบาเยิร์นเนี่ยมีช่วงออกสตาร์ทที่ไม่ดีครับแต่ว่ามาคืนฟอร์มในสองนัดหลังสุดนี้ยิงไปเก้าประตูครับในขณะที่ดอร์ทมุนด์ก็เล่นได้ดีนะครับในเกมที่บุกไปถล่มเซบีย่ามา สี่ต่อหนึ่ง แต่ว่าปัญหาของดอร์ทมุนด์นี่ถ้าไม่มีมาโกรอยส่งผลกับเกมรุกแน่นอนนะครับผมว่าคู่นี้อาจจะฟอร์มบาเยิร์นดู drop ๆไปบ้างแต่ว่าก็เมื่อคืนฟอร์มถูกที่ถูกเวลาครับและเวลาเจอกันทีไรดอร์ทมุนด์มักจะโดนบาเยิร์นเสมอครับไม่ว่าจะเล่นที่ไหนครับผมว่าโดยรูปเกมโดยทรงบอลที่ออกมาอาจจะแลกกันครับแต่ว่าสุดท้ายจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ทำได้ดีกว่านะครับและจะถึงบุกชนะเก็บสามแต้มเลยครับให้เชียร์บาเยิร์นมิวนิกเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย